แบตมา สอง ก้อนนะครับ จะมีส่วนลด ห้าพัน บาทนะครับ รถรุ่นใหม่จากทางค่าย Sleek นะครับ เป็นเจ้าตัว Sleek Type E นะครับ ตัวนี้เป็น Type E Standard นะครับ จะมีแบตมาเพียงก้อนเดียวนะครับ วิ่งได้ไกลถึง เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ แล้วใครอยากวิ่งได้เพิ่มไกลเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โล ก็สามารถซื้อแบตเพิ่มอีกหนึ่งก้อนนะครับ จะวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ จะมีส่วนลด สามพัน บาทนะครับ แบตก้อนเดียว ถ้าเป็นตัวโปรนะครับ ก็จะมีแบตมา สอง ก้อนนะครับ จะมีส่วนลด ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ยังมีฟรีพรบฟรีจดทะเบียนนะครับ ประกันรถหายให้นะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับ สมรรถนะดีนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ มีสีดำ สีเทาให้เลือกนะครับ ใครสนใจนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า แปด สอง แปด แปด เจ็ด นะครับ โทรมาปรึกษากับเราได้นะครับ เอกสารออกรถไม่ยุ่งยาก ไฟแนนซ์มีบริการถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อปูนมาได้เลย สวัสดีนะครับ